สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะออกไปเดินกำลังกายนะคะ เราจะออกไปเดินออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ลบสิบหกนะคะ ลบสิบหก อากาศก็เย็นหนาวมาก ตรงนี้จะเป็นลานสเก็ตนะคะ ลานสเก็ตของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแถวนี้จะมีลานสเก็ต จะมีหลายที่นะคะ หลายหมู่บ้านจะมีทุกที่ เขาจะทำเผื่อเป็นที่สเก็ต ลานสเก็ตสาธารณะนะคะ ใครจะมาเล่นก็ได้ คงจะเดินได้ไม่นาน ก็คงจะ เข้าบ้านแล้ว เย็นมือ เย็นมือแล้ว เย็นมือมาก ไม่ค่อยมีใครออกมาเดินหรอกนะคะ ไม่ค่อยมีใครออกมาเดินหรอก อากาศ ลบสิบหก อากาศมันเย็นนะคะ สวย บ้านคนรอบรอบข้างก็ อยู่ใครอยู่มันนะคะ สงบดี ที่ประเทศฟินแลนด์ ช่วงนี้อากาศติดลบเยอะมาก ติดลบหนัก โหด โหดมากช่วงนี้ นี่เขาทำไว้เพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ อากาศวิวดีค่ะ สวย สวยจริงๆ แต่ไม่ค่อยมีใครออกมาเดินหรอกนะคะ อากาศมัน หนาว บอกเลยว่าต้นสนสวยมาก อากาศดีเวอร์ ดีเวอร์นะคะ เพิ่งเห็นมีคนนึงเดิน ออกมาเดิน ต้นสนที่นี่เขาก็จะ ทำเป็นกำแพงด้วยนะคะ ต้นสน บ้านคนที่นี่เขาไม่ นิยมทำรั้วบ้านกันนะคะ อากาศหนาวมาก อากาศหนาวเย็น วิวสวย แต่เย็น โอ้ยต่างคนต่างอยู่เงียบสงบไม่มีใครออกมาข้างนอก เอาพูดง่ายๆไม่มีใคร บ้าออกมาเดินเล่น ทำไมแบบอึดอัดทำไมแบบอยากออกมาเดินจริงๆหรือว่าออก ไปห้างไปซื้อของอะไรอย่างนี้นะ รถมันยังไม่ค่อยอยากจะสตาร์ทเลยรถนะ จริงๆ สงสัยคงจะต้องได้เดิน ย้อนกลับแล้วนะคะ หนาวมือจัดนะคะ หนาวมือจัด มือแข็งมากเลย อืม โอ้ย ต้องอยู่กับความหนาวให้ได้ว่าติพยายามบอกเจ้าของ มันก็อยู่บ่ได้คือเก่าหั่นแหละหนาวปานนี้ มันก็จะหาทางไปคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหนาวหนาวมือ หนาวมือกระดอกระเดี่ย โอ้ย